ถีบยันแบบ หมัดหนึ่งสองและสับขางยอดวิชาครับสำหรับยอดวิชาหมัดขวาและสับขางยอดวิชาครับ แทกยับไปครับหมัดขวาหมัดมาเป็นชุดและสับขาครับมีล่างมีบนครับ เบียดเข้าหาสับขาแบบยอดวิชาถีบยันหมัดซ้ายหมัดขวา เบียดเข้าไปหมัดขวาตรงครับเบียดเข้าไปหมัดขวาตรงครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างยอดวิชาพอบุญยสิทธิ์นะครับจะปะทะแพทริกฮานครับชกในศึก อี เอ็ม Legend นะครับหรือ E เหมย Legend ยี่สิบห้าครับที่มาเก๊าประเทศจีนนะครับ วันที่ปะทะกันก็ สิบแปด พฤศจิกาปี หกสิบ นะครับในขณะนั้นยอดวิชาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับส่วนแพทริกฮานครับหรือแพทริกแก้วพิทักษ์นะครับวัย ยี่สิบสี่ ปีครับมาดูในยกที่หนึ่งครับเบียดเข้าหาครับยอดวิชา วัยกำลังสดกำลังแกร่งทั้งคู่ครับกระแทกแยบไปครับ ฟอร์มในขณะนั้นของยอดวิชานะครับก็ฮอตฮิตมากครับ เพิ่งคว้าแชมป์ท็อปคิงมานะครับแล้วก็ชนะติดต่อกันมา หกเจ็ด ไฟต์ครับสลับขาถีบไปครับยอดวิชา เบียดเข้าไปครับ ก็อยู่ในการดูแลฟิตซ้อมนะครับของเข้มครับเข้มศิษย์สองพี่น้องครับใช้ยอดวิชาเข้มมวยไทยยิมนะครับ ก็เสริมหมัดเสริมศอกครับ บูกับต่างชาติได้ครับแข้งขวามาแพทริกสับล่างยอดวิชาครับ ส่วนแพทริกนะครับในขณะนั้นก็ฟิตซ้อมอยู่ค่ายแก้วพิทักษ์ที่ภูเก็ตนะครับถีบยันแบบยอดวิชา เบียดเข้าหามาทุกซ้ายมาครับต้องระวังครับเต็มหน้านะครับหมัดของแพทริกฮานครับถีบยันของยอดวิชา เบียดเข้าไปครับหมัดฮุกซ้ายและสับขาเป็นเจ้าของรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมครับปีห้าห้านะครับร่วมกับแสงมณีครับ ผู้สื่อข่าวกีฬานะครับรางวัลยอดมวยไทยครับสับล่างมาครับ พยายามจะบวกฮุกซ้ายและสับขายอดวิชาถีบยัน เบียดเข้าไปครับเป็นดีกรีแชมป์เวทีมาตรฐานครับสามเส้นสามรุ่นนะครับสำหรับยอดวิชาหมัดฮุกซ้ายและกับสับขาของแพทริกครับ แพทริกยังไงครับขยับเข้าหาครับหมัดซ้ายของยอดวิชาครับปะทะกันในพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับสับขาหมัดขวางยอดวิชาครับ แทงเข้าซ้ายครับแทงแบบไม่จับนะครับลูกนี้นี่น็อกมาแล้วครับแทงปลายคางคู่ชกมาแล้วนะครับหมัดซ้ายครึ่งแข้งครึ่งเข่าไปครับและถีบยันของยอดวิชา ถีบกระเด็นครับ แต่ยังเป็นดีกรีแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยนะครับแชมป์อ้อมน้อยครับสำหรับยอดวิชาเตะมาดึงหลบได้เบียดเข้าหา ก็โกอินเตอร์ก็มีการปรับสไตล์นะครับมีหมัดมีศอกที่ดุดันเลยทีเดียวครับอย่างที่บอกครับน็อกติดต่อกันมาเยอะครับเนี่ยเข้มสองพี่น้องนะครับหัวหน้าคณะในขณะนั้นครับถีบยันแบบ หมัดหนึ่งสองและสับขางยอดวิชาครับ ฉายเป็นชุดๆนะครับ เบียดเข้าไปครับ รูปร่างดีทีเดียวเลยนะครับสูงนี่ร้อยแปดสิบกว่าสำหรับยอดวิชาหมัดขวาและสับขางยอดวิชาครับ เบียดเข้าไปครับถีบยัน ก็ผ่านเบอร์ใหญ่เบอร์ดังมาเยอะนะครับทั้งในเวทีมาตรฐานนะครับแล้วก็ ทั้งนอกประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นแสนชัยน้องโอก้องศักดิ์เพชรบุญชูครับยอดวิชานี่เคยชนะมาแล้วครับแต่ยังชนะมาช่วงอายุ สิบหก สิบเจ็ด เท่านั้นครับพยายามจะบวกถึงสองและถีบยันครับยอดวิชา หยับเข้าไปครับ เบียดเข้าหาหมัดขวา หมัดขึ้นมาและสับขาของแพทริกเจอแข้งซ้ายหน้าของยอดวิชาครับ เบียดเข้าหาแข้งมาดึงหลบได้ ยังไงครับ ดุดันจริงๆนะครับวันนี้ หมัดและแข้งซ้ายครับหมัดรบกวนและวางแข้งนะครับ ขยับเข้าไปครับ เบียดเข้าหายอดวิชามาทุกซ้ายแข้งซ้ายหน้ายอดวิชา ถีบยันครับ เบียดเข้าไปหมัดขวาตรงครับเต็มหน้าครับขวาตรงอย่างนี้ครับน็อกมาหลายรายครับกระโดดวางแข้งซ้ายครับ อย่างดีนะครับที่ติดการ์ดครับ เดี๋ยวมารอชมจังหวะภาพช้าหมัดฮุกซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายยังไม่เข้าครับแล้วก็สับขาไปนะครับ แต่ดูลูกนี้ครับกระโดดครึ่งแข้งครึ่งเข่าวางไปครับมาดูกันต่อยกที่สองครับมวยคู่นี้จบลงในยกนี้ครับแทกยับไปครับหมัดขวาหมัดมาเป็นชุดและสับขามีล่างมีบนครับ เบียดเข้าหาสับขาไปครับยอดวิชาถีบยันหมัดซ้ายหมัดขวา ปิดเกมเลยไหมครับเบียดเข้าไปครับเร่งเลยครับกระแทกยับไปหมัดขวายอดวิชาหมัดขวา อย่างไงครับ เบียดเข้าหาฮุกซ้ายและสับขา กะกดน็อกเลยครับหมัดขวา ดุดันจริงๆครับลงลำตัวไปครับ ฮุกซ้ายฮุกขวานะครับ เบียดเข้าไปครับ และตอนหลังนะครับยอดวิชาก็มาคว้าเหรียญทองครับอิกมานะครับจากอังเดคูลิบินนะครับยอดมวยเบลารุสได้นะครับในมวยไทยสมัครเล่นครับหมัดขวาจับขาแล้วต่อยมาครับจังหวะนี้ ขยับเข้าไปครับมาทุกซ้ายมาไม่โดนครับยอดวิชายังไงครับ เบียดเข้าหาแทงไม่แทงครับหมัดขวาตรงครับหมัดขวาสองหมัดนี้ครับ ยังไม่ร่วงครับ ขยับเบียดเข้าไปหมัดมาก้มหลบและสับขา ยอดวิชายังไงครับสับขายอดวิชา แพทริกสับขาครับพับนอกพับในครับ เบียดเข้าไปครับแข้งซ้ายหน้า ขยับเข้าหา พยายามจะบวกมาและสับขายอดวิชาดุดันจริงๆนะครับ ชกอย่างนี้ครับก็ได้ใจแฟนมวยชาวจีนครับสับขาไปครับหน้าขานี้แดงเป็นปื้นแล้วนะครับหมัดขวายอดวิชาและสับขาเตะไปที่พับนอกครับเบียดเข้าไปหมัดขวาตรงครับหมัดนี้ครับหนักหน่วงรุนแรงจริงๆครับก็ไม่ไหวครับดูครับ หมัดขวาหมัดนี้ครับคอเกือบหักนะครับ ก็ไม่เหลือครับโดนหมัดจังๆอย่างนี้ครับดูครับหมัดขวาตรงอย่างนี้ครับไม่มีฟุกนะครับน็อกมาเยอะมากครับ ขวาตรงทิ้งทั้งไหล่นะครับ ก็เป็นหมัดที่สมบูรณ์แบบครับ เป็นยอดวิชาที่ชนะไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ